โปรแกรมจิตตอนเช้า สร้างภูมิคุ้มกันและห่างไกลจากโรคโควิด เพื่อให้ร่างกายและจิตใจสื่อสารกัน และเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันที่ปลอดภัย จากโรคโควิด ฟังตอนเช้าต่อเนื่องทุกๆวัน เพื่อให้คุณแข็งแรงและปลอดภัย ฉันมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ และร่างกายของฉันแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม และร่างกายของฉันมีความสมดุลมากๆ ทุกๆอวัยวะในร่างกายของฉันสื่อสารกันดียอดเยี่ยม และความสมดุลจิตใจของฉันที่สดใสร่าเริง เต็มไปด้วยความสุขและความดีงาม ทั้งหมดนี้ที่ทำให้ฉันมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ขอบคุณจมูกของฉันที่แข็งแรง ระบบทางเดินหายใจของฉันแข็งแรง มีระบบทางเดินหายใจของฉันที่มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม ไม่รับเชื้อโรคใดๆเข้าสู่ร่างกาย ระบบทางเดินหายใจของฉันมีระบบป้องกันเชื้อโรคต่างๆนานาและป้องกันฝุ่นละอองทั้งปวง ระบบทางเดินหายใจของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นระบบทางเดินหายใจของฉันรับแต่อากาศดีๆ และอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย เท่านั้นสิ่งใดที่เป็นสิ่งแปลกปลอม สิ่งไม่ดีและเป็นอันตราย ระบบภูมิคุ้มกันที่ทางเดินหายใจของฉันก็จะกำจัดออกไปในทันที เพราะฉะนั้นฉันจึงมีระบบทางเดินหายใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ระบบทางเดินหายใจที่แข็งแรง ที่มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งวันของฉัน พลังของปอดและเนื้อเยื่อของปอดที่แข็งแรงทำงานได้อย่างสมดุล และภายในปอดก็มีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันกับภูมิคุ้มกันที่แน่นหนา ไม่รับเชื้อโรคฝุ่นละออง หรือสิ่งแปลกปลอมใดๆ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นฉันคัดกรองแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในปอดเท่านั้น บ้านของฉันทำงานได้อย่างสมดุล พูดแบบและยอดเยี่ยม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปอดของฉันแข็งแรง และ ปอดของฉันอนุญาตให้เฉพาะสิ่งที่ดีสะอาดและบริสุทธิ์เข้าสู่ปอดเท่านั้น บ้านของฉันเต็มไปด้วยความสุข การผ่อนคลาย ความกังวลผ่อนคลาย ความเบาสบาย ระบบทางเดินหายใจและปอดผ่อนคลาย เบาสบาย ระบบทางเดินหายใจและปอดไม่มีความเครียด จึงทำงานกันได้อย่างเป็นปกติ การทำงานอย่างสมบูรณ์แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบภูมิคุ้มกันที่ปอดทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์ของฉันมีพลังพระเจ้า คุณงามความดีที่ฉันได้ทำไว้ในโลกใบนี้ เป็นกล่องคุ้มครองป้องกันฉัน ไม่ให้ฉันออกไปในสิ่งที่ดีงาม เหล่านี้ปกป้องฉันอยู่เสมอ พร้อมระบบคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนที่สื่อสารกันด้วยความรักและความสุข ความสงบ ผ่อนคลาย สบายไร้กังวล ร่างกายของฉันสื่อสารกันได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากว่าเกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของฉัน ภูมิคุ้มกันของฉันก็จะกำจัดออกไปทางทันที อัตโนมัติทันที ไม่มีสิ่งใดสามารถแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของฉันได้เลย เพราะฉันเป็นคนมีความสุข เพราะฉันเป็นคนที่มีความสงบ เพราะฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความดีงาม ฉันเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นมิตรต่อโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฉันจะเดินทางไปทางไหน สิ่งที่ดีงามของโลกใบนี้ถูกส่งมาที่ร่างกายของฉันเสมอ มีลำแสงสีทองแผ่ซ่านไปทั่วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายและจิตใจ ทุกอวัยวะทุกเซลล์ประสาท และควบคุมไปถึงระบบภูมิคุ้มกัน อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย แสงนี้จะเป็นแสงแห่งความสงบ ความสุข และความดีงาม เป็นออร่าช่วยปกป้องฉัน เมื่อยามฉันต้องเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าเป็นสถานที่ใกล้ สถานที่ไกล ไม่ว่าจะมีผู้คนหรือไม่มีผู้คน ไม่ว่าจะมีโรคร้าย หรือไม่มีแสงออร่า รู้จักสิ่งหนึ่ง ฉันปกป้องฉันดูแลฉันออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ดี พลังงานลบที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ดี และเชื้อโรคที่ไม่ดี ร่างกายของฉันแข็งแรง ปลอดภัยอยู่เสมอ ร่างกายของฉันมีความอุดมสมบูรณ์ แข็งแรง ปลอดภัยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และความสุข สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด และกดคิดลบเชื้อโรคร้าย สิ่งแปลกปลอมทั้งปวง ที่ไม่สามารถเข้าใกล้ร่างกายและจิตใจฉันได้เลย ฉันมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ฉันมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันเป็นบุคคลที่มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ เป็นบุคคลที่กตัญญู ฉันเป็นบุคคลที่เป็นผู้ปฏิบัติ ดีและปฏิบัติชอบอยู่ในสิ่งที่ดีงามทั้งหลายบนโลกใบนี้ รวมถึงภูมิคุ้มกันและอวัยวะของฉัน รวมถึงแสงออร่านี้ ฉันจึงสร้างภูมิคุ้มกันให้ฉันห่างไกลจากโรคร้ายใดๆทั้งปวง ทุกเซลล์ ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน โปรแกรมจิตตอนเช้า สร้างภูมิคุ้มกันและห่างไกลจากโรคโควิด เพื่อให้ร่างกายและจิตใจสื่อสารกัน และเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันที่ปลอดภัยจากโรคโควิด ฟังตอนเช้าต่อเนื่องทุกๆวัน เพื่อให้คุณแข็งแรงและปลอดภัย ฉันมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ และร่างกายของฉันแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม และร่างกายของฉันมีความสมดุลมากๆ ทุกๆอวัยวะในร่างกายของฉันสื่อสารกันดียอดเยี่ยม และความสมดุลจิตใจของฉันที่สดใสร่าเริง เต็มไปด้วยความสุขและความดีงาม ทั้งหมดนี้ที่ทำให้ฉันมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ขอบคุณจมูกของฉันที่แข็งแรง ระบบทางเดินหายใจของฉันแข็งแรง มีระบบทางเดินหายใจของฉันที่มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม ไม่รับเชื้อโรคใดๆเข้าสู่ร่างกาย ระบบทางเดินหายใจของฉันมีระบบป้องกันเชื้อโรคต่างๆนานาและป้องกันฝุ่นละอองทั้งปวง ระบบทางเดินหายใจของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นระบบทางเดินหายใจของฉันรับแต่อากาศดีๆ และอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย เท่านั้นสิ่งใดที่เป็นสิ่งแปลกปลอม สิ่งไม่ดีและเป็นอันตราย ระบบภูมิคุ้มกันที่ทางเดินหายใจของฉัน ก็จะกำจัดออกไปในทันที เพราะฉะนั้นฉันจึงมีระบบทางเดินหายใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ระบบทางเดินหายใจที่แข็งแรง ที่มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งวันของฉัน พลังของปอดและเนื้อเยื่อของปอดที่แข็งแรง ทำงานได้อย่างสมดุล และภายในปอดก็มีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันกับภูมิคุ้มกันที่แน่นหนา ไม่รับเชื้อโรคฝุ่นละออง หรือสิ่งแปลกปลอมใดๆ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นฉันคัดกรองแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในปอดเท่านั้น บ้านของฉันทำงานได้อย่างสมดุล พูดแบบและยอดเยี่ยม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปอดของฉันแข็งแรง และปอดของฉันอนุญาตให้เฉพาะสิ่งที่ดีสะอาดและบริสุทธิ์เข้าสู่ปอดเท่านั้น บ้านของฉันเต็มไปด้วยความสุข การผ่อนคลาย ความกังวลผ่อนคลาย ความเบาสบาย ระบบทางเดินหายใจและปอดผ่อนคลาย เบาสบาย ระบบทางเดินหายใจและปอดไม่มีความเครียด จึงทำงานกันได้อย่างเป็นปกติ การทำงานอย่างสมบูรณ์แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบภูมิคุ้มกันที่ปอดทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์ของฉันมีพลังพระเจ้า คุณงามความดีที่ฉันได้ทำไว้ในโลกใบนี้ เป็นกล่องคุ้มครองป้องกันฉัน ไม่ให้ฉันออกไปในสิ่งที่ดีงาม เหล่านี้ปกป้องฉันอยู่เสมอ พร้อมระบบคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนที่สื่อสารกันด้วยความรักและความสุข ความสงบ ผ่อนคลาย สบายไร้กังวล ร่างกายของฉันสื่อสารกันได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากว่าเกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของฉัน ภูมิคุ้มกันของฉันก็จะกำจัดออกไปทางทันที อัตโนมัติทันที ไม่มีสิ่งใดสามารถแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของฉันได้เลย เพราะฉันเป็นคนมีความสุข เพราะฉันเป็นคนที่มีความสงบ เพราะฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความดีงาม ฉันเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นมิตรต่อโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฉันจะเดินทางไปทางไหน สิ่งที่ดีงามของโลกใบนี้ถูกส่งมาที่ร่างกายของฉัน เสมอ มีลำแสงสีทองแผ่ซ่านไปทั่วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายและจิตใจ ทุกอวัยวะทุกเซลล์ประสาท และควบคุมไปถึงระบบภูมิคุ้มกัน อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย แสงนี้จะเป็นแสงแห่งความสงบ ความสุข และความดีงาม เป็นออร่าช่วยปกป้องฉัน เมื่อยามฉันต้องเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าเป็นสถานที่ใกล้ สถานที่ไกล ไม่ว่าจะมีผู้คนหรือไม่มีผู้คน ไม่ว่าจะมีโรคร้าย หรือไม่มีแสงออร่า รู้จักสิ่งหนึ่ง ฉันปกป้องฉันดูแลฉันออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ดี พลังงานลบที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ดี และเชื้อโรคที่ไม่ดี ร่างกายของฉันแข็งแรง ปลอดภัยอยู่เสมอ ร่างกายของฉันมีความอุดมสมบูรณ์ แข็งแรง ปลอดภัยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และความสุข สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด และกดคิดลบเชื้อโรคร้าย สิ่งแปลกปลอมทั้งปวง ที่ไม่สามารถเข้าใกล้ร่างกายและจิตใจฉันได้เลย ฉันมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ ฉันมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันเป็นบุคคลที่มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ เป็นบุคคลที่กตัญญู ฉันเป็นบุคคลที่เป็นผู้ปฏิบัติ ดีและปฏิบัติชอบอยู่ในสิ่งที่ดีงามทั้งหลายบนโลกใบนี้ รวมถึงภูมิคุ้มกันและอวัยวะของฉัน รวมถึงแสงออร่านี้ ฉันจึงสร้างภูมิคุ้มกันให้ฉันห่างไกลจากโรคร้ายใดๆทั้งปวง ทุกเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน